ข้าต้องการจะไปยังเกาะปีศาจและต่อสู้ร่วมกับข้าจริงหรือ ใช่ ขอรับท่าน ลิงตอบ ข้าข้าชื่นข้าชื่นชมความกล้าหาญของเจ้า โมโมทาโร่พูด นี่คือส่วนหนึ่งของเคเค้กข้าวชั้นดี มาด้วยกัน ลิลิงจะรวมเดินทาง ลิงจะจึงรวมเดินทางไปกับโมโมทาโร่
จึง what ลิง what
ลิงจึงรวมเดินทาง
รวมไม้ what
ร่วมร่วม
อือฮึ again
ลิงจึงร่วมเดินทางไปกับโมโมทาโร่ สุสุนัขและลิงเข้าเข้ากันไม่ได้ พวกมันมักจะตะคอกตะคอกใส่กันระหว่างทาง และต้องการที่จะสู้กันเสมอ มามันทำให้โมโมทาโร่โกรธมาก ในที่สุดเขาก็ให้สุนัขเดินนำไปก่อนพร้อมกับธง ให้ลิงเดินตามหลังพร้อมกับดาบ ดาบ means knife, right?
Sword.
Sword, yes. ดาบดาบ sword และและให้ตัวเขาเองอยู่ตรงกลางพร้อมกับพัดที่ทำจากเหล็กทำจากเหล็ก ซึ่งใช้สำหรับต่อสู้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างแห่งหนึ่ง นกตัวหนึ่งบินลงมาเกาะบน พื้นข้างหน้ากลุ่มคนและสัตว์กลุ่มนี้ มันเป็นนกที่สวยที่สุดที่โมโมทาโร่เคยเห็น บนตัวมีชุดที่ทำจากขนนกที่แตกต่างกันห้าชุด ส่วนบนศีรษะ
ศีรษะ
ศีรษะ
ศีรษะ mean
ศีรษะมี
head.
แผดศีรษะมีหมวกสีแดงสดคลุมอยู่ สุนัขวิ่งไปที่นกทันทีและพยายามจะจับมันมาฆ่า แต่นกแสดงความกล้าหาญและบินตามจิกจิกหางสุนัข ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เมื่อโมโมทาโร่มองดูก็อดชื่นชมนกไม่ได้ มีแสดงความกล้าหาญอย่างมากในการต่อสู้ มันจะต้องเป็นนักสู้ที่ดีได้แน่นอน